สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ
โอ้ ฝนตก
อันนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับพี่น้องเอฟซี <laughs> ความงัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก <laughs> ก็เขารักป่ารักธรรมชาติเนาะ เพิ่นว่า เออ นั่นลักโพดแล้วครับ <laughs> เออ ลักไปลักมาจะได้ไปอยู่คุกแหละพี่น้องเอฟซี นั่นแหละไปลัก <laughs> ลักคนละลักนะ <laughs> ไม่ได้ลักรอเรือ ได้ไปลักลอลิงนะบัด <laughs> เออ นะครับพี่น้องเอฟซี โอ้ย ตาย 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 นะครับพี่น้องเอฟซี นะ ออกอาการแหละครับ ทีนี้เวรกรรมดั่งคำสาบานมาถึงแล้ว ครอบครัววิบัติ ครอบครัวฉิบหายแล้วครับพี่น้อง <laughs> แล้วสิ่งที่สำคัญ เจ้าหน้าที่เขาก็จะไปแจ้งความกล่าวโทษแล้วครับวันที่ 6 <laughs> โอ้ย หมากทนวยหวานจ้อยอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ทนวยหวานจ้อยอีกแล้วครับพี่น้อง นะ เขาแจ้งความกล่าวโทษเสร็จวันที่ 6 วันที่ 7 ขึ้นศาลอีก <laughs> โอ้ย ตายแล้ว อะไรกันนักกันหนา <laughs> ฮะ อะไรกันนักกันหนา เฮ้อ มันจะปานนั้นเลยหรือ โอ้ย ของเก่ายังไม่เสร็จ ของใหม่มาอีกแล้ว <laughs> คือหมานแท้อีหล่าเอ้ยนะ โอ้ หมานเจ้าหมานนายเด้เนาะ <laughs> โอ้ ขี้ดินหลวงเนี่ยไปอมเด้อ มันตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้เด้อ มันแม่นอันอมเด้อนั่นน่ะ อย่าไปอมขี้ดินนะ ไปอมแนวให้เขาให้อมพุ้นนะ <laughs> เออ นี่ล่ะขี้ดินมันตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ ได้ดินหลวงครับพี่น้อง